KPB, Navigating the Market. Navigate your way to investment success.
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตลาดหุ้นโลกเนี่ยเราอยู่ในขาขึ้น ปรับตัวขึ้นแรงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ไตรมาส 2 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ทำให้ความเปราะบางของตลาดและนักลงทุนสูงขึ้น บวกกับทิศทางเศรษฐกิจโลกที่เติบโตผ่านจุดสูงสุดในไตรมาส 2 ของปีนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ดังที่เห็นในกราฟดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อหรือ PMI หน้านี้นะคะ ขณะที่ทางธนาคารกลางสหรัฐหรือ FED เองเนี่ยก็เริ่มส่งสัญญาณที่ผ่อนคลายน้อยลง โดยจะเริ่มลดการซื้อสินทรัพย์ลงในช่วงปลายปีนี้แปลว่าการมองหาแหล่งผลตอบแทนที่สูงๆในตลาดทุนต่อจากนี้เนี่ยจะทำได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ก่อนจะเข้ากลยุทธ์การลงทุนของเรานะคะ ขอเริ่มต้นพูดคุยกันเรื่องของธรรมชาติของผลตอบแทนในตลาดทุนกันก่อนนะคะ ว่าโดยปกติแล้วผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์แม้จะมีการผันผวนไปมา แต่ในระยะยาวมักจะเคลื่อนไหวกลับเข้าสู่ค่าเฉลี่ยเสมอ ตามคอนเซปต์เรื่อง mean reverting ดังนั้นในการตั้งสมมติฐานของการประเมินผลตอบแทนคาดหวัง และความเสี่ยงของแต่ละสินทรัพย์ในการสร้างพอร์ตโฟลิโอนะคะ ทาง Lombard Odier มองว่าต่อจากนี้ผลตอบแทนคาดหวังของแต่ละสินทรัพย์จะไม่หวือหวา หรือสูงเท่าในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา เนื่องจากในช่วง 4 ปีก่อนหน้านี้ ผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจริงในหลายๆสินทรัพย์เนี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังราวๆ 1 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แปลว่าต่อจากนี้มีโอกาสสูงขึ้นที่ผลตอบแทนคาดหวังจะลดลง เพื่อให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยระยะยาวอยู่ในระดับเดิม เห็นได้จากกราฟในหน้านี้นะคะ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงที่ทุกวันนี้เราคาดหวังผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลที่ 1.7% ขณะที่ใน 4 ปีก่อนเราคาดไว้ที่ 2.6% ขณะที่เราคาดหวังผลตอบแทนจากหุ้นโลกที่ 5.4% เทียบกับ 6.7% ที่เราคาดไว้ใน 4 ปีก่อนค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ไม่ได้แปลว่าทุกสินทรัพย์จะไม่มีอัพไซด์แล้วนะคะ แต่เราจะต้องมีการคัดเลือกการลงทุนที่เหมาะสมมากขึ้น ตาม 7 กลยุทธ์การลงทุนนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ลงทุนต่อเนื่องในหุ้นกลุ่มที่มีราคาถูกหรือ value และหุ้นกลุ่มวัฏจักรหรือ cyclical ตั้งแต่ปลายปี 2020 เป็นต้นมานะคะ เราจะได้ยินคำว่า sector rotation อยู่บ่อยๆ ก็คือการเปลี่ยนกลุ่มเล่นของเงินทุนนะคะ จากเดิมที่โควิดระบาดหนักๆเนี่ย หุ้นกลุ่ม growth อย่างพวกเทคโนโลยีก็ปรับตัวขึ้นแรงนะคะ พอทิศทางเศรษฐกิจเริ่มเห็นแสงไฟในการฟื้นตัว หลังจากมีการเร่งฉีดวัคซีนเนี่ยก็ทำให้หุ้นกลุ่ม Cyclical และ Value เนี่ยที่ถูกกดดันก่อนหน้านี้กลับมาวิ่งได้ดีต่อเนื่องนะคะ จนมาเริ่มย่อลงในช่วงพฤษภาคมหลังสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยมีการระบาด อาจกดดันให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ อย่างไรก็ดีสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยดูว่าจะผ่านจุดรุนแรงหรือจุดพีคไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และด้วย background เศรษฐกิจโลกที่จะเติบโตในระดับภาวะปกติ ประกอบกับแนวโน้ม bond yield ขาขึ้นเนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าจะช่วยหนุนหุ้นกลุ่ม Cyclical และหุ้น Value ให้ไปได้ต่อค่ะ ข้อ 2 คงมุมมองบวกต่อหุ้นยุโรป แม้ว่าหุ้นยุโรปจะมีการปรับตัวขึ้นมา 14% ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังมีปัจจัยหนุนอยู่อีกมาก ข้อแรก นโยบายการเงินของ ECB จะยังคงผ่อนคลายต่อ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับเฟดของสหรัฐ ข้อที่ 2 นะคะ ได้แรงหนุนจาก sentiment หลังการเลือกตั้งในเยอรมนี ที่มีนโยบายการคลังผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้นรวมถึงรัฐบาลผสมที่มีพรรคกรีนอยู่ด้วยเนี่ยจะช่วยผลักดันการลงทุนด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอีกด้วยนะคะ และข้อที่ 3 แผนการปฏิรูปสีเขียวของยุโรปหรือ European Green Deal เนี่ยตั้งเป้าให้ EU ลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก 60% ภายในปี 2030 และปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 ซึ่งจะสร้างโอกาสการลงทุนอีกมากมาย ข้อที่ 3 ใช้โอกาสช่วงตลาดย่อเข้าลงทุนในจีน จากประเด็นเรื่องของ Evergrande นะคะ เราก็ยังเชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบแบบลูกโซ่ในวงกว้าง รวมถึงภาคธนาคารกลางจีนเองเนี่ยก็มีความแข็งแกร่งพอที่จะทนทานต่อการผิดนัดชำระหนี้ของ Evergrande ได้ เห็นได้จากกราฟทางด้านซ้ายมือนะคะ นอกจากนี้เนี่ยรัฐบาลจีนก็ยังมีเครื่องมืออยู่อีกมากที่จะช่วยอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบ เห็นได้จากกราฟทางด้านขวามือนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะช่วยหลีกเลี่ยงเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญหรือ hard landing ได้โดยตราสารหนี้จีนนะคะ ทั้งพันธบัตรรัฐบาลและหุ้นกู้เอกชนที่มีความแข็งแกร่งเนี่ยเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่น่าสนใจเทียบกับฝั่งของประเทศพัฒนาแล้ว เพราะตราสารหนี้จีนโดยเฉลี่ยนะคะ มักให้ผลตอบแทนมากกว่าตราสารหนี้สหรัฐที่มีอายุเท่ากันเนี่ยถึง 1.5% นอกจากนี้นะคะ ด้านตลาดหุ้นจีน ณ ราคาปัจจุบันก็ถือว่าน่าสนใจมาก โดยปัจจุบันนะคะ ดัชนี CSI 300 ซื้อขายอยู่ที่ PE ratio ในอีก 12 เดือนข้างหน้าที่ 14.4 เท่า อยู่ราวๆ -2 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่านั้นค่ะ ข้อ 4 มองสินทรัพย์นอกตลาดในการเพิ่มเติมผลตอบแทนในพอร์ตให้สูงขึ้น ด้วยความท้าทายของสินทรัพย์ในตลาดนะคะ จะให้ผลตอบแทนที่น้อยลงต่อจากนี้อย่างที่เราเรียนไปแล้วนะคะสำหรับนักลงทุนที่สามารถลงทุนได้หลายๆปีเนี่ย การกระจายลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดเช่นหุ้นนอกตลาดนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยในระยะยาวจะสามารถให้ผลตอบแทนมากกว่าหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ถึง 2.7% นอกจากนี้ในช่วงที่ตลาดผันผวนหนักนะคะ การลงทุนในสินทรัพย์นอกตลาดก็จะช่วยลดความตื่นตระหนกจากราคาที่ร่วงลงแรงจากการเทขายได้ค่ะ ข้อ 5 ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่ได้ประโยชน์จากเงินทุนที่ไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง และนโยบายภาครัฐที่ยังสนับสนุน แม้ว่าแผนการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของสหรัฐนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าจะได้รับการอนุมัติจากสภาเสร็จสิ้น แต่ด้วยมูลค่าแผนการลงทุนกว่า 2 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็จะเป็นแรงหนุนสำคัญต่อเศรษฐกิจอยู่ดีนะคะ ทั้งนี้เราจะเห็นว่าการกระตุ้นภาครัฐในลักษณะเดียวกันนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในประเทศอื่นๆด้วย ยกตัวอย่างเช่นในญี่ปุ่นภายใต้นายกคนใหม่ และในยุโรปภายใต้รัฐบาลเยอรมันชุดใหม่ นอกจากนี้นะคะ ราคาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยยังขึ้นมาน้อยกว่าราคาหุ้นโดยรวม ทำให้เราคาดว่าสามารถจะสร้างผลตอบแทนที่โดดเด่นได้ในระยะข้างหน้าค่ะ ข้อ 6 นะคะ ลงทุนในบริษัทที่ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จากรายงานของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลนะคะ ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ IPCC ฉบับล่าสุดนะคะ เลขาธิการสหประชาชาติเนี่ยได้มีการตอกย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถือเป็นปัญหาสำคัญสำหรับมนุษยชาติเราเลยนะคะ โดยเชื่อว่าบริษัทที่สามารถปรับตัวกับกระแสการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศได้เนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่ดีในอนาคต เพราะความเสี่ยงของการไม่ปรับตัวเนี่ยก็สูงมาก นอกจากจะทำให้โลกเนี่ยร้อนขึ้นแล้วยังมีความเสี่ยงจากการถูกเก็บภาษีที่สูงขึ้น รวมถึงมีโอกาสถูกฟ้องร้องด้วย ข้อสุดท้ายนะคะ ยังไม่แนะนำให้ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลและทองคำ โดยเราคาดว่าเฟดจะเริ่มลดการซื้อสินทรัพย์ประมาณ 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเดือนในสิ้นปีนี้ เราจึงมองว่าบอนด์ยิลด์สหรัฐมีโอกาสปรับขึ้นสู่ระดับ 2.25% ในเดือนมิถุนายนปีหน้า จากระดับปัจจุบันที่ 5% ซึ่งจะกดดันราคาพันธบัตรรัฐบาลได้นะคะ นอกจากนี้ก็จะกดดันราคาทองคำด้วยที่มักเคลื่อนไหวสวนทางกับอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริง โดยเราคาดว่าราคาทองคำจะอยู่ที่ 1,700 ดอลลาร์สหรัฐณสิ้นปีนี้นะคะ ทั้งนี้หากตัวเลขเศรษฐกิจเริ่มส่งสัญญาณอ่อนแรงลง หรือไม่เป็นไปตามที่เฟดคาด ก็ยังมีความยืดหยุ่นในการชะลอแผนการลดการซื้อสินทรัพย์ได้ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ท่ามกลางสภาวะตลาดปัจจุบัน เรายังคงเชื่อมั่นในปรัชญาการลงทุนของเรานะคะ เรื่องการลงทุนระยะยาว ผ่านการกระจายลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ เพื่อลดความผันผวนของพอร์ตการลงทุนในระยะสั้นลง รวมถึงการปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พอร์ตการลงทุนเนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนที่สม่ำเสมอ ตามความต้องการของทุกท่านได้ในระยะยาวค่ะ
ท่านสามารถสแกน QR Code เพื่อติดตามข่าวสาร บทวิเคราะห์ และความเคลื่อนไหวของตลาดทุนทั้งในและต่างประเทศได้ 3 ช่องทางคือ YouTube Channel Facebook Group และ Line Official Account ของ KBank Private Banking
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ